ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอู่สงวนศักดิ์นะครับ วันนี้เรามา ส่งมอบรถให้ลูกค้าจังหวัดปราจีนกันนะครับ เป็น Robocop หก เอช เค นะครับ สองสี่ศูนย์ Common Rail ครับ คันนี้ราคาจบอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่น บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ อันนี้ก็เป็นของที่เรา มอบให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะ ลดราคาไหนเราก็ให้ทุกคันครับ ไม่เกี่ยวกับราคาครับ สีขาวครับ แต่งเรียบๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆครับ ดูรอบๆ นี่ครับ กระบะยาวสามเมตรห้าสิบนะครับ บังโกลเลดราวข้าง เลดนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายลูกค้าขอเป็น กรอบเลดนะครับ ดู กรอบเลดกันนะครับ ฝาท้ายก็เรียกกันง่ายๆนะครับ ปิดตายครับ นี่ครับ แบบปิดตาย ใส่เพลาดันท้าย นี่ครับ คันนี้ภายในเดิมๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะเรียมนะครับคันนี้ นี่เดิมๆ เบาะไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับ นี่ครับเดิมๆ นี่ เดี๋ยวเราค่อยๆชมกัน ใครสนใจสีไหนสเปคไหนรุ่นไหนสอบถามได้ครับแต่ข้อความทางเพจ ผมขอบอกไว้ตรงนี้ครับอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับขออภัยด้วยจริงๆครับ ไม่มีแอดมินนะครับเรา เล่นเองตอบกันเองครับอาจจะช้าหน่อยแต่เข้าไปตอบแน่นอนครับ นี่ครับ ลูกค้าเรียบๆไม่ต้องแต่งเยอะครับ นี่ขนาดไม่แต่งเยอะนะครับ คันนี้ถ้าเกิดบอกเลยลูกค้าเอาไปใส่แคปเลตอีกหน่อยก็สวยแล้วครับ ดูเรียบๆตาเลย อันนี้มันเป็นของนอกครับอาจจะมีริ้วรอยนะครับนี่ของนอกติดรถนะครับ เนี่ยครับจะให้ดูยังไงมันก็มีริ้วรอยนะครับ นี่ครับ นี่คือภายในเดิมนะครับ สภาพเรียบครับคันนี้ เนี่ยครับ แป๊บ นี่ครับ มันไม่เด้ง ภายเครื่องครับ ให้ดูรายละเอียดอีกนิดนึง สีก็ทรงก็สีก็เก็บใหม่หมดนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานอู่สงวนศักดิ์ด้วยนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนโทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง แปด สอง สาม เก้า เจ็ด นะครับ ครับยังไงก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ